เจสูวิธีทำสปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้งบอกเลยว่าสูตรนี้ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆครับผม
ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
โดยเริ่มจากการผมจะต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับขั้นตอนนะครับก็คือใส่เกลือลงไปนะครับตามด้วยเส้นสปาเกตตี้นะครับระยะเวลาการต้มก็ดูข้างถุงได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยพอเส้นสุกนะครับก็ตักขึ้นมานะครับเราจะตักใส่ชามแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้สเปรย์นะครับน้ำมันมะกอกนะครับสเปรย์ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าตัวเส้นนะครับเพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะครับจากนั้นก็พักเส้นสปาเกตตี้ไว้ก่อนนะครับจากนั้นใส่เนยลงไปนะครับแล้วก็ใส่กุ้งนะครับที่ผ่าหลังลงไปนะครับนะเราก็จะย่างกุ้งจนสุกดีนะครับประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นก็นำกุ้งนะครับขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับบอกเลยว่ากุ้งที่ย่างนะครับจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยจากนั้นนะครับเศษที่ติดกระทะนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็เคี่ยวประมาณห้านาทีนะครับจากนั้นปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็นำเส้นนะครับลงไปคลุกเคล้าเพื่อให้มีรสชาติของกุ้งนะครับเติมน้ำเล็กน้อยนะแล้วก็เติมซอสพริกศรีราชานะครับตามชอบเลยนะจากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็เติมครีมสดลงไปนะครับนะขั้นตอนนี้ก็คือใช้ไฟอ่อนผสมคลุกเคล้าแค่ให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็จัดลงจานได้เลยนะครับแล้วก็นำกุ้งย่างมาวางนะครับแล้วก็โรยด้วยไข่กุ้งนะครับหรือใครจะใส่ลงไปในเส้นสปาเกตตี้ก็ได้นะ